พุทธรูปปางประสูติก็เช่นเดียวกัน เป็นการระลึกนึกถึงพระพุทธองค์ว่า เมื่อทรงประสูติมาแล้วเนี่ยทรงกล่าวอาสภิวาจา อัคคุมัสมิโรกัสสะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เราเป็นผู้เลิศในโลกเนี่ยเราเป็น ผู้ประเสริฐที่สุดในโลกอย่างนี้เป็นต้น การเกิดของเรานี้เป็นครั้งสุดท้าย เราจะไม่เกิดอีกต่อไปนะเป็นการประกาศเป้าหมายชีวิต เพราะนั้นตรงนี้อยากให้เราไประลึกถึงว่า พระพุทธองค์ท่านยังทรง ประกาศเป้าหมายชีวิต คนเราก็เช่นเดียวกันควรมีเป้าหมายชีวิต เรามาบวช1พรรษาก็ต้องมีเป้าหมาย เรามาบวชเป็นพระสงฆ์ที่มากกว่า1พรรษาก็ต้องมีเป้าหมาย เราเป็นคฤหัสถ์เป็นนักเรียนนักศึกษาก็ต้องมีเป้าหมาย เราเป็น อาชีพอะไรก็แล้วแต่เกษตรกรรมทำไร่ทำนา ทำสวนหรือว่าจะเป็นอาชีพพ่อค้าอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่าง ถ้าเราตั้งเป้าหมายแล้วเดินไป ในระหว่างเดินอาจจะมีเรื่องทำให้ท้อบ้างทำให้ตอดใจบ้าง ทำให้หมดหวังบ้างแต่เราไม่ละเป้าหมาย จิตใจเราเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นอย่างเงี้ยนะ เราก็ย่อมถึงความสำเร็จได้ เหมือนอย่างที่พระพุทธองค์ท่านไม่ได้ละทิ้งเป้าหมาย ท่านก็บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ และเมื่อพระองค์ทรงบรรลุแล้วก็มาสั่งสอนพวกเราให้พ้นจากกองทุกข์ ให้ระลึกแบบนั้น นะเขาเรียกว่าไหว้พระพุทธแล้วเข้าถึงธรรม นะเพราะนั้นการระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็เป็นอนุสติชนิดหนึ่งเรียกว่าพุทธานุสติ เราจะสร้างพุทธรูปกันไปทำไม นะก็เราสร้างเพื่อเป็นอนุสตินั่นเอง นะไม่ได้สร้างไว้เพื่อเป็นแค่อนุสาวรีย์ ให้ระลึกนึกถึง พระสิทธัตถะเท่านั้นแต่ก็ยังเป็นธรรมะนะเอาไว้สอนใจเรา ให้เราได้ดำเนินชีวิตทางใดทางหนึ่ง นะซึ่งพระพุทธรูปในแต่ละปางนั้นท่านก็มีความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะดังที่กล่าวมาแล้ว